สวัสดีค่ะเกดเองนะคะ ก็ช่องเราจะเป็นช่องเล่าประสบการณ์ไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าประสบการณ์อีกเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่ามีคนชอบคลิปที่เกดเล่าเรื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมาแต่ว่าวันนี้เกดจะมาเล่าประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งที่เกดคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนที่เจอกับปัญหานี้นะคะ มีใครเคยเป็นบ้างปะเกดว่าเป็นแม่งทุกคนแหละกับประสบการณ์ที่แบบพอเราเริ่มโตเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนเริ่มพุ่งพล่าน มีสิ่งหนึ่งที่เรียกขึ้นมาในชีวิตของเราว่าสิวค่ะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการติดสเตียรอยด์ของเกดนะคะ สเตียรอยด์คืออะไร สเตียรอยด์ก็คือเป็นเหมือนสารชนิดหนึ่งในครีมหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เมื่อใบหน้าของเราได้รับสารสเตียรอยด์มากเกินไป เหมือนร่างกายเราตอบสนองผลักสเตียรอยด์อันนั้นออกมาให้มันเป็นรูปแบบสิว อันนี้คือความเข้าใจเกดนะ ไม่รู้ว่าผิดถูกยังไง อันนี้คือเกดไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเกดเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าข้อมูลใดผิดพลาดนะคะ ก็สามารถมาบอกคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเกดก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการติดสเตียรอยด์ของเกดเป็นระยะเวลาประมาณแบบนานมากตั้งแต่ม หนึ่งนะคะ ก็ม หนึ่งม สองม สามม สี่ม ห้า ห้า ปี ตอนนี้เกดม ห้าก็ยังไม่หายเลยนะคะ แต่ดีขึ้นเยอะกว่าตอนแรกที่เกดเป็นแบบเยอะมากๆ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเกดเป็นแค่สิวแค่แบบเม็ดสองเม็ดเองเว้ย แล้วเกดไปซื้อครีมที่เป็นเหมือนแบบตลาดตลาดหนึ่งเป็นครีมที่เหมือนแบบเขาแพ็คขายกระปุกอะค่ะ แล้วเกดก็เลยลองเอามาใช้ดู แล้วด้วยความที่เราอะคิดผิดมาตลอดเลย คือเราอะคิดว่าการที่เราเป็นสิวอย่างเงี้ยยิ่งทาเยอะยิ่งเห็นผลได้เร็วขึ้น เกดอะก็เลยแบบเหมือนเอาสำลีนะคะ แล้วก็ใส่ยาสิว แล้วก็ประกบมาร์คไว้อย่างนั้นเลย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่าเกดทำแบบเนี้ยมาเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยเว้ย แล้วเหมือนครีมอะคือเกดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครีมอะมันมาจากไหน อะไรยังไง มีใบอนุญาตอะไรรองรับหรือเปล่า ซึ่งอันนี้คือเกดก็ไม่รู้ แต่เกดอะซื้อมาแล้วเกดก็เอามาใช้เอง พอหลังจากนั้นเนี่ยที่เกดทำแบบนั้นอาทิตย์หนึ่งสิวยุบ สิวแห้งดีมาก แต่สิ่งที่ขึ้นมาหลังจากนั้นคือสิวที่ผุดขึ้นมาไม่มีพื้นที่ที่เรียกว่าผิวหน้าดีเลย เกดแบบเต็มเป็นแบบตรงเนี้ยทั้งหน้าผากเลย เป็นสิวแบบสิวอักเสบ สิวผด สิวหัวหนอง สลับกันแบบเยอะมาก คือแบบเยอะแบบเยอะมาก ถึงแม้มีหน้าม้าก็มองเห็นนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เกดก็เครียดมาก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะรักษากับคุณหมอนะคะ ก็คือเกดอะไปหาคลินิกเลยนะคะ ซึ่งคลินิกที่เกดเข้าเนี่ยมันไม่ใช่คลินิกเสริมความงาม แต่เป็นคลินิกที่เป็นคุณหมอ เป็นคุณหมอจริง ๆ ที่ดูแลในโรงพยาบาลมาเปิดคลินิกเป็นของคุณหมอเองนะคะ ซึ่งดูแลในเรื่องของผิวหนัง ซึ่งรักษานานมากกว่าน่าจะดีขึ้นน่ะ แล้วตั้งแต่เป็นสิวครั้งนั้นน่ะ คือจากเป็นคนที่หน้าใสๆไม่เคยมีสิวเลย เริ่มขึ้นมาเม็ดสองเม็ดแล้วพอติดสเตียรอยด์หลังจากนั้นน่ะ คือขึ้นเยอะมากขึ้นเป็น T-zone T-zone คืออะไรก็จะเป็นแบบโซนเดียว อย่างนี้ หน้าผากเป็นตัว T หรือเป็นแค่แก้มอย่างนี้นะคะ เป็นแค่บริเวณแก้ม หรือบางคนเป็นแค่แบบหน้าผากจมูกคางเนี้ยเออเกจะเป็นแค่ตรงนี้นะคะ ที่ตรงส่วนอื่นก็มีขึ้นบ้างแต่ว่าจะน้อยมากกว่าแบบ T-zone นะคะ เกรักษากับคุณหมอ ถามว่าราคาสูงไหมราคามันไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับการที่เกทำไป เพราะว่าบางครั้งอ่ะก็คือมีเลเซอร์ด้วยเลเซอร์เอาหัวสิวที่เป็นแบบไตออกที่มันไม่สามารถที่จะแบบมีหัวได้ก็เอาออกใต้ผิวหนังเอาออกแล้วก็ทำเหมือนแบบทรีทเมนต์ด้วยซึ่งอยู่ในราคาหลักพันต้นๆคือแบบบางทีไปก็ไม่ถึงพันด้วยนะคะซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากแต่ว่าในการรักษาประมาณปีสองปีเนี้ยคือพอรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันก็หมดไปหลายหมื่นพอสมควรนะคะซึ่งพอเกรักษามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยเกก็เริ่มเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวเรามากๆเพราะว่าหลังจากที่เราทำการรักษาใช้ยาของคุณหมอหรือเลเซอร์หรือทำอะไรเกี่ยวกับผิวที่เป็นการทำให้หน้าของเราเนี่ยมันบางลงเพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเกก็จะค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเขียนกำกับไว้สำหรับผิวที่อ่อนโยนแล้วเกจะ test คือเกตเป็นคนที่เวลาใช้ครีมอะไรแล้วมันไม่เหมาะกับผิวหน้าตัวเองสิ่งที่มันจะบอกเป็นสัญญาณคือมันจะขึ้นเป็นสิวที่บ่งบอกว่าเป็นสิวแพ้เช่นสิวผดมีแบบหลายๆเม็ดถ้าเราใช้ครีมนั้นแล้วหน้าเราไม่สามารถรับได้นั่นแหละค่ะเกก็จะไม่สามารถใช้ได้เกก็จะหยุดใช้แล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกสามารถใช้ได้โดยที่ใช้มาในระยะหนึ่งแต่ว่ามีสิวขึ้นเม็ดหนึ่งสองเม็ดไม่ได้ขึ้นเป็นสิวแพ้แบบลักษณะที่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ ก็จะใช้อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอตัวที่ดีกว่าแล้วก็ได้ผลที่ดีกว่าและไม่มีอาการแพ้นั่นเองค่ะโอเคซึ่งสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะเกก็มีวิธีการแก้ปัญหาในแต่ละส่วนที่เกคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เป็นสิวเยอะๆหรือติดสเตียรอยด์หรือเป็นสิวน้อยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจนะคะคือสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คืออย่าไปเครียดนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดสิวได้นะคะทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะอ่ะเริ่มจากข้อแรกนะคะก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเลิกใช้ครีมมั่วคือเราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับครีมนั้นคือบางทีเราดูรีวิวหรือว่าเราดูจากคนอื่นอ่ะคือเราก็เห็นว่าเขาใช้แล้วมันดีแต่อย่าลืมว่าผิวหน้าเรากับผิวหน้าเขามันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลอง test ดูสักส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นช่วงตรงนี้ส่วนหนึ่งหรือลองที่แบบผิวหนังที่มีความบอบบางหน่อยดูว่ามันมีผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามันมีอาการคันแดงมีผื่นหรือแพ้นั่นคือหน้าเราไม่สามารถใช้ได้นะคะไม่ไม่ค่อยแนะนำว่าให้ใช้แบบทั้งหมดศึกษาเกี่ยวกับส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นั้นๆให้ดีที่สุดแล้วก็แนะนำว่าให้เลือกครีมที่เหมาะสำหรับผิวบอบบางไว้ก่อนจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่รับสารเคมีมากจนเกินไปหรือว่าจะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นการรักษาสิวโดยเฉพาะเลยแต่ก็ต้องดูส่วนผสมด้วยนะคะว่าครีมนั้นเนี่ยมีสเตียรอยด์หรือว่ามีส่วนผสมที่เราแพ้ด้วยหรือเปล่า ต้องเลือกดีๆนะคะสองก็คือการรับประทานอาหารนะคะก็รับประทานอาหารตรงนี้มีผลด้วยเหรอจริงๆแล้วมันมีผลด้วยนะคะก็คือว่าถ้าเรารับประทานอาหารพวกของมันของทอดเนี่ยไขมันพวกนี้มันจะขับออกมาเป็นรูปแบบของสิวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเองด้วยต่อร่างกายตัวเองแล้วก็ต่อใบหน้ากับตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องควบคุมอาหารดีๆเนาะนอกจากว่ามันจะช่วยเรื่องผิวหน้าแล้วเนี่ยมันคือช่วยเรื่องของหุ่นแล้วก็เรื่องของร่างกายแล้วให้แข็งแรงด้วยนะคะส่วนอันดับที่สามนะคะก็ลองหาผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมกินดูค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมันจะช่วยดูแลปัญหาต่างๆจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะแต่ว่าแนะนำว่าอาหารเสริมบางอย่างเนี่ยทุกคนจะต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะที่จะรับประทานให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยดูและก็ช่วยไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะกินเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาหารเสริมบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเราเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดูก่อนให้เขาไตร่ตรองดูว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์นี้ดีไหมมีอย.ไหมปลอดภัยไหมเหมาะกับเราหรือเปล่าก็เลือกให้ดีให้เหมาะกับร่างกายของเราค่ะซึ่งตัวที่เกดกินอยู่อ่ะคือจะเป็นตัวนี้นะคะนี่เลยตัวนี้นะคะก็คือ Zinc Gluta with C นะคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่สู้เรื่องสิวทำให้ผิวใสได้ดีมากแล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าใสขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันมีวิตามินตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเราที่เป็นสิวด้วยนะคะแล้วก็มีปัญหาผิวหน้าต่างๆนานาบลาบลาก็คือกินตัวเดียวแล้วก็คือจบไปเลยเรื่องสิวเนี่ยช่วยสิวอะไรบ้างจะบอกว่าช่วยได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบสิวผดสิวผื่นสิวหัวน้องน้องช่วยได้หมดเลยนะคะจะบอกว่ากินแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะคะน้องจะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนแล้วก็วิตามินซีซึ่งจะเป็นตัวช่วยเรื่องของสิวนั่นเองค่ะโดยเฉพาะเนี่ยจะตัดต้นตอของการเกิดสิวเลยนะคะแล้วก็ช่วยลดรอยต่างๆที่เกิดจากสิวด้วยนะคะช่วยทำให้หน้าใสขึ้นด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญนะคะก็คือน้องเนี่ยมีสารสกัดจากเม็ดกีวีนะคะซึ่งไม่ได้มีวิตามินเอาไว้แค่บำรุงผิวอย่างเดียวแต่ว่าน้องเนี่ยช่วยในเรื่องของความมันบนใบหน้าด้วยนะคะอันนี้คือปลอดภัยแน่นอนมีอย.รองรับนะคะแล้วก็กินแค่เม็ดเดียวจบทุกอย่างจบทุกปัญหานะคะนี่นะคะลักษณะซองเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่แล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีอยงอย.มีการรับรองความปลอดภัยนู่นนี่นั่นบลาบลาบลานะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยเม็ดของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมเป็นเขียวแบบเขียวมิ้นน่ารักมากเลยอะน่ารักคือก็ดูเหมือนเป็นขนมไปเลยเด้อตั้งแต่เกดกินมาเนี่ยประมาณสองอาทิตย์นะคะจะบอกว่าผลที่ออกมาคือดีมากในเรื่องของความมันบนใบหน้าคือเกดอะจะบอกปัญหาเกี่ยวกับความมันบนใบหน้าของเกดเนี่ยแทบจะทุกคลิปเลยไม่ว่าเกดจะเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับใบหน้าเกดเกดจะบอกว่าปัญหาของเกดคือเกดเป็นคนที่หน้ามันมากซึ่งเกดอะกินตัวเนี้ยมาสองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์กว่าๆแล้วซึ่งจะบอกว่าเขาช่วยในเรื่องของความมันบนใบหน้าแบบจริงๆนะเว้ยแล้วแบบสิวแห้งเร็วมากหนึ่งซองเนี่ยมีเจ็ดเม็ดนะคะราคาเพียงแค่เก้าสิบเก้ ก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยนะคะ มีขายทุกสาขาแน่นอนค่ะ ถือว่าคุ้มมากแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกินกันดูเนาะ ส่วนเรื่องของสารสกัดนะคะ เกดอาจจะไม่ได้พูดในคลิปเนาะ เดี๋ยวเกดจะคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ว่าสารสกัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จะได้เอาไปอ่านกันแล้วก็จะได้ไม่เบื่อเวลาที่เกดพูดยาวๆนะคะ แค่นี้ก็พูดยาวนะทุกคนก็จะนี่เกดขายของหรือเปล่าก็ขายอะทำไมก็ของมันดีปะอ่ะคำถามนี้จะเป็นคำถามที่เยอะมากสำหรับการรับประทานอาหารเสริม ต้องอายุเท่าไหร่คะถึงจะทานได้บอกเลยว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป แต่ว่าต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่ ห้า เป็นตัวเลือกที่เกดเลือกใช้ในแรก ๆ เลยที่เกดเล่ามาก็คือไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอผิวหนังเลยค่ะ ไม่ต้องอายที่คนอื่นเขาจะมองว่าอีนี่เป็นกากเกลื้อนหรือเปล่าบนใบหน้าเลยไม่ต้องอาย เข้าไปเลยค่ะ ไปหาคุณหมอผิวหนังให้คุณหมอเขาช่วยรักษานะคะ เพราะว่ามันดีกับตัวเรา ต่อให้แบบว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเฮ้ยเป็นขี้กากหรือเปล่าทำไมถึงมาหาหมอผิวหนัง ไม่ต้องสนใจค่ะ เรารักษาตัวเราให้เราสบายใจดีกว่าไปสนใจคนอื่นเขาพูดกันนะคะ ก็เข้าไปหาคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอก็จะช่วยดูแลรักษาถึงแม้ว่าอาจจะนาน เพราะว่าคุณหมอเขาจะค่อยๆดูแลรักษาไปแบบทีละขั้นตอนทีละ step ไม่อยากให้มันรวดรัดแบบเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นผลเสียกับร่างกายแล้วด้วย ซึ่งคุณหมอก็จะค่อยๆรักษาทำให้มันหายแบบหายสนิทหายขาดอะนะ คุณหมอเขาก็จะเป็นคนที่คอยควบคุมเกี่ยวกับยาแล้วก็การรักษาได้ดีกว่าการที่เรามานั่งรักษาเอง แบบที่เราไม่รู้ว่าเราจะทาครีมอะไรไปแล้วมันจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้คุณหมอเขาเป็นคนดูแลก็จะดีกว่า หรือถ้าให้เกณฑ์แนะนำเนี่ยก็กินเจ้าตัวเฮรันตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่ไปกับการทาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกลุ่มรักษาสิวบนใบหน้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นผลตอบรับที่ดีดีมากๆ คือกินตัวนี้ก็คือดีจากภายในสู่ภายนอก ทาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกลุ่มสิวก็จะทำให้เป็นการรักษาภายนอกให้มันดียิ่งขึ้น คือกินตัวนี้และใช้ยาทาก็จะเห็นผลได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำให้ลองไปหาซื้อทานกันดูนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือว่าหลังจากที่เรากินเฮรันแล้วเนี่ยทายารักษาแล้วเนี่ยอย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีโรคมีไวรัสเยอะ ทุกคนก็จะแบบว่าใส่หน้ากากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอบอ้าวอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ คือเป็นสิวก็กลัว ไวรัสก็กลัวโรคก็เยอะเหลือเกินทำไมร่างกายเธอต้องมาเจอโรคแบบนี้ด้วย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็รักษาตัวเองทำให้ตัวเองมันปลอดภัยไว้ก่อน พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถ้าพักผ่อนเพียงพอแล้วเนี่ย ร่างกายเราจะฟื้นฟูตอนช่วงที่เรานอนอยู่นะคะ นั่นแหละ คลิปนี้ก็อาจจะพูดยาวแล้วก็มีสาระเยอะ แต่ว่าเกเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนแล้วก็หลาย ๆ คนในนะที่นี้ที่เป็นสิวอะเออ หรือว่าเจอประสบการณ์หรือว่าเจอปัญหานี้อยู่นะคะ เกเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้เกดขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้พูดเยอะมากแล้วคงจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอเคงั้นวันนี้เกดไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย